สวัสดีค่ะ ลูกค้าขาใกล้เทศกาลทานเจแล้วนะคะ ใครที่กินเจนะคะ กินมังสวิรัตินะคะ หรือว่าคนที่ชอบทานข้าวต้มนะคะ ก็คือจะต้องไม่พลาดกับเมนูนี้นะคะ คือเป็นเกี๊ยมฉ่ายนะคะ เกี๊ยมฉ่ายดองน้ำมันงานะคะ ตัวนี้เป็นสูตร3รสนะคะ คุณลูกค้าขาจากที่เยาวราชนั่นเอง เพราะว่าที่ร้านเราก็คือมีร้านอยู่ที่เยาวราชนะคะคุณลูกค้า แล้วก็จะบอกว่าเกี๊ยมฉ่าย3รสของเรานะคะ มีความหอมนะคะ หอมน้ำมันงา น้ำมันงาที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ำมันงาอย่างดีนะคะคุณลูกค้า แล้วก็มีความเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ หวานนิดนึงนะคะ แล้วก็เค็มนิดนึงนะคะ ทานคู่กับข้าวต้มร้อนๆนะคะ คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ทานเล่นยังได้เลยค่ะลูกค้า อันนี้นะคะเราจะบรรจุใส่ถุงซีลนะคะ สุญญากาศนะคะ แพ็คส่งให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ครึ่งกิโลกรัมนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ ดูเขาใกล้ๆนะคะ ดู texture นะคะ สนใจยังไงก็กดสั่งซื้อที่ร้านมาดามช็อปนะคะ